อยู่ที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมี เป็นครูดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เทิดชูครูในดวงใจ มอบให้ครูในดวงใจ พี่สาวที่น่ารักนะครับสวยทั้งใจ สวยทั้งกายใจเกินร้อยครูสุภาพรด่านอุดมคนนี้ครับมอบให้ด้วยใจจากพี่น้องเดอะแก๊งแล้วก็ ลูกศิษย์ทุกคน ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูใน ดวงใจ เอาหัวใจพี่น้อยเอามอบให้พี่สาวนะฮะสุดรักสุดเลิฟนะครับ วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพี่สุนะฮะสุภาพรด่านอุดมพี่สาวของเรา Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ให้โชคดีสุขสีวันเกิดสิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ ที่สนใจทุกวันทุกคืน ให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมายดาษดื่น ทำสิ่งใดให้ลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday ครับเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่สุภาภรณ์ด่านอุดมนะขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีของหลวงพ่อพระพุทธชินราช บารมีของท่านท้าวมหาพรหมนะฮะบารมีของท่านพญาอินทพูดภักดีนะเจ้าที่เจ้าทางนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะโรงเรียนเทศบาลที่นาอุทิศขอให้พี่สาวคนนี้ครับมีแต่ความสุขความเจริญเป็นขวัญใจของพี่น้องตลอดไปครับ Happy birthday to you.
ยาวเกินหิวข้าว
เอาสุกี้สุกี้เอาฟังเพลงกันต่อ
ครูขาอย่าเพิ่งไปค่ะ ยืนก่อนค่ะคุณครูอย่ามา อ้าวหนึ่งสองสาม
ไอ้มาเด็ก
รักนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
อ้าวต่อไปก็จุ๊บจุ๊บแล้วเราอะ
ไปแล้วใส่ผักแล้วรอไปเลย บอกแล้วให้กินตอนแรกไม่กิน
โอ้ยไม่เอาเสียใจ